สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออการหาลูกค้า ห้า คนแรกให้ได้นะครับ ซึ่งฟังดูอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องท้าทายมากๆเลย
ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ มันอาจจะมีวิธีที่อืมตรงไปตรงมามากกว่าที่เราคิดก็ได้นะคะ โดยเฉพาะการเริ่มจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกแนวคิดนี้กัน โดยดูจากเอ่อกลยุทธ์ที่น่าสนใจของคุณ Alex Hormozi ในวิดีโอที่ชื่อ Watch This to Get Your First Five Customers
ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจวิธีการที่มันจับต้องได้จริงๆอะค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการใช้ contact ที่เรามีมีกันอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อไอเดียเรื่องการเริ่มด้วยบริการฟรีเนี่ยแหละค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มเลยดีกว่า ขั้นแรกสุดเลยคืออะไรครับ เรื่องการสร้าง list นี่
ใช่ค่ะ ขั้นแรกคือการรวบรวมสิ่งที่คุณฮอร์โมซีเรียกว่า รายชื่อเริ่มต้นก่อนเลย คือให้ดึงมาจาก สาม แหล่งหลักๆนะคะ หนึ่ง คืออีเมลทั้งหมดที่เราเคยติดต่อ สอง คือคนในโซเชียลมีเดียที่เราสามารถส่งข้อความส่วนตัวหาเขาได้
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ แล้วก็ สาม คือรายชื่อในโทรศัพท์มือถือเรานี่แหละค่ะ พอลองเอา สาม ส่วนนี้มารวมกันจริง ๆนะคะเอ่อหลายคนจะแปลกใจเลยว่า เฮ้ย เรามีcontact ในมือเยอะกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย
โห จริงด้วยครับ พอนึกตามแล้ว เอ่อ มันก็เยอะจริง ๆ แหละ แค่เราอาจจะไม่เคย list ออกมาดู พอมีรายชื่อแล้ว แล้วไงต่อครับ เรื่องช่องทางนี่สำคัญไหมครับว่าต้องเลือกอันไหนก่อน หรือว่าต้องติดต่อไปยังไง
ก็เขาแนะนำให้เริ่มจากแพลตฟอร์มที่เรามีรายชื่อเยอะที่สุดก่อนค่ะ จะ Instagram อีเมล ไลน์ หรือโทรศัพท์ก็ได้ แต่หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการส่งข้อความที่เป็นส่วนตัวค่ะ ไม่ใช่แบบ Copy วางส่งเหมือนเหมือนๆกันหมดทุกคน
ครับครับ
แบบนั้นมันดูไม่ใส่ใจนะคะ ลองใช้เวลาสักสักครู่เดียวดูโปรไฟล์เขา อาจจะอ้างอิงถึงสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับเขา เช่น เออ เห็นเพิ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นมานี่คะรูปสวยมาก หรือเอางานใหม่เป็นยังไงบ้างคะ อะไรแบบนี้
อ๋อ ให้มันดูว่าเราทำการบ้านมานิดนึง ว่าเรารู้จักเขาจริง
ใช่ค่ะ มันแสดงว่าเราใส่ใจเขาจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบสแปมข้อความไปเรื่อยๆอะนะคะ จากนั้นก็ก็เริ่มส่งเลยค่ะ อาจจะไม่ต้องเป๊ะๆว่าวันละร้อยคนตามเขาว่าก็ได้ แต่เน้นความสม่ำเสมอมากกว่า แล้วก็ต้องก้าวข้ามความกลัวที่จะกดส่งครั้งแรกให้ได้ค่ะ อันนี้สำคัญ
ๆ เข้าใจเลยครับ การทำให้มันส่วนตัวนี่เอง อืม แล้วถ้าเกิดเขาตอบกลับมาล่ะครับ เห็นว่ามีหลักการที่เรียกว่า เอ ซี เอ ด้วย มันคืออะไรล่ะครับ
ค่ะ เอ ซี เอ อันนี้เป็นเทคนิคการคุยต่อที่ดีมากค่ะ ย่อมาจาก acknowledge คือรับทราบ compliment ชมเชย แล้วก็ ask ถามค่ะ
เอ ซี เอ
ใช่ค่ะ คือมันเป็นการสร้างบทสนทนาให้เป็นธรรมชาติก่อนค่ะ สมมติเรารู้ว่าเขาเพิ่งมีลูกหรือเพิ่งได้งานใหม่ ก็ acknowledge ก่อน อ๋อ เห็นว่าเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งยินดีด้วยนะคะ อะไรแบบนี้
ครับ รับทราบเรื่องของเขา
ค่ะ แล้วก็ compliment ชมเชยอย่างจริงใจ โห เก่งจังเลยค่ะ ทั้งงานทั้งครอบครัว แล้วค่อย ask คือถามคำถามที่มันเชื่อมโยงไปสู่สิ่งที่เราอาจจะช่วยเขาได้ แต่เป็นคำถามเปิดนะคะ เช่น แล้วปกติเรื่องปัญหาที่บริการเราแก้ได้นี่ พอจะมีวิธีจัดการยังไงอยู่บ้างคะ
อ๋อ คือคุยเป็นเพื่อนก่อน สร้างความเชื่อมโยงก่อน ไม่ใช่แบบทะลุกลางปล้องเข้าไปขายของเลย
ใช่เลยค่ะ จุดสำคัญคือตรงนี้เลย คือสร้างความสัมพันธ์สร้างบทสนทนาไม่ใช่การขายแบบโจ่งแจ้ง มันทำให้เขารู้สึกสบายใจที่จะคุยกับเราต่อค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แต่มีจุดหนึ่งที่ผมว่ามัน เอ่อ น่าสนใจมาก ๆ เลย คือเหมือนกับว่ากลยุทธ์นี้ไม่ได้พยายามขายให้คนที่เราคุยด้วยโดยตรงในตอนแรก แต่เป็นการขอให้เขาแนะนำคนอื่น ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ฉลาดมากเลยนะคะ แทนที่เราจะเป็นกดดันเขาตรงๆว่า ซื้อของเราไหมลองใช้บริการเราสิ เขาแนะนำให้ถามแบบอ้อมๆค่ะ ถามว่าพอจะรู้จักใครที่กำลังอาจจะเจอปัญหาเรื่อง แล้วอยากได้ผลลัพธ์แบบบ้างไหมคะ พอดีตอนนี้กำลังหาเคสตัวอย่างสักสองสามเคสสำหรับบริการใหม่อยู่นะคะ
อ๋อ วางกรอบว่าเราหาเคสตัวอย่าง
ใช่ค่ะ วิธีนี้มันมันลดแรงเสียดทานได้เยอะเลยอะค่ะ คือเขาจะรู้สึกเหมือนกำลังช่วยเราหาคนช่วยแนะนำไม่ใช่กำลังถูกเราตื้อขายของ
จริงด้วยครับ มันดู soft ลงเยอะเลยอะ
ค่ะ แล้วมันก็ใช้หลักจิตวิทยาด้วยว่าเออคนเราส่วนใหญ่อยากช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว แล้วมันก็เปิดโอกาสให้เราเข้าถึงคนที่อาจจะใช่จริง ๆ ผ่านเครือข่ายของเขาอีกทีหนึ่งค่ะ
เป็นวิธีที่แยบยลมากครับ แล้วสมมุติว่าคนที่เราคุยด้วยเขาสนใจเอง หรือคนที่เขาแนะนำมาเนี่ยสนใจขึ้นมาทำไมกลยุทธ์นี้ถึงบอกให้เริ่มด้วยการเสนอให้ฟรีล่ะครับ มันไม่เสียโอกาสล่ะครับ
คำถามดีมากค่ะ คือการเสนอให้ฟรีในช่วงแรกเนี่ยมันมีเหตุผลเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อเสนอคือประมาณว่า โอเค ผมฉันทำให้ฟรีเลย แต่มีข้อแม้ สาม อย่างนะ คือ หนึ่ง. คุณต้องใช้งานจริง สอง. ช่วยให้ feedback ตรงๆหน่อย และ สาม. ถ้าชอบ ถ้ามัน work ช่วยบอกต่อหรือให้รีวิวดีๆ ให้หน่อย
อ๋อ แลกเปลี่ยนกัน
ใช่ค่ะ แล้วเหตุผลที่ทำฟรีเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเออเราจะได้ฝึกฝนได้ลองทำ get reps หรือเพราะบริการเราช่วงแรกอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
แต่เหตุผลที่สำคัญกว่านั้นก็คือ มันช่วยขจัดสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนแฝง hidden costs ที่ทำให้คนลังเลที่จะลองใช้ค่ะ
ต้นทุนแฝงหมายถึงอะไรครับ
ต้นทุนแฝงในที่นี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ แต่มันรวมถึงเออเวลาที่เขาต้องเสียไป ความพยายามที่ต้องใช้ในการเรียนรู้วิธีใช้ ความเสี่ยงว่าใช้แล้วมันจะดีจริงหรือเปล่า หรือแม้แต่ความยุ่งยากในการเริ่มต้นใช้งาน ขั้นตอนมันซับซ้อนไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันมีอะไรมากกว่าราคาที่ต้องจ่าย
ถูกต้องค่ะ การเสนอให้ฟรีเนี่ยมันเหมือนเป็นการพังกำแพงพวกนี้ทิ้งไปเลยทำให้คนที่เขาสนใจจริงๆอ่ะกล้าที่จะอ่าลองดูได้ง่ายขึ้นมากๆค่ะ เหมือนเรื่องที่วอร์เรน บัฟเฟตเขาเคยเสนอทำงานฟรีให้เบนแกรมเพื่อพิสูจน์ตัวเองไงคะ มูลค่ามันไม่ใช่แค่ตัวเงินเสมอไป
โห ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับ ว่าฟรีในที่นี้คือเครื่องมือลดแรงเสียดทานตัวจริงเลย พอเราได้ลูกค้ากลุ่มแรกที่ใช้ฟรีไปแล้ว ได้ผลลัพธ์ได้ feedback มาแล้ว คราวนี้จะไปต่อยังไงให้เริ่มมีรายได้เลยครับ
ค่ะ